มันกสิกรรมเนี่ยมันนอกจากจะเป็นอาหารให้เราได้เรียนรู้นะคะเราก็ยังรู้สึกว่า เราก็ต้องฝึกทำตัวเป็นพืชนะคะพืชที่เขาแบบว่าเหมือน เขาก็ได้เหมือนอุตุพีชะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก่อเกิดมาเป็นพืชเนี่ยเขาก็ได้กุศลเยอะนะคะเขาก็ เหมือนให้เราได้ใช้ประโยชน์จากเขาโดยที่เขาไม่ได้ต้องการอะไรแล้วก็ไม่เคยมีอารมณ์อะไรกับใครเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าในการภาคเพียรของเราเนี่ยในการที่ได้ทำกสิกรรมเนี่ยค่ะแล้วก็มันทำให้จิตใจเราอ่อนโยนขึ้นนะคะ แล้วก็สังเกตได้จาก การที่อาจารย์สอนพวกเรานะคะมาทำกสิกรรมอะค่ะมันไม่ใช่ได้เรื่องกสิกรรมอย่างเดียวอะค่ะมันได้เรื่องจิตวิญญาณนะคะจิตวิญญาณที่ผาสุกมากขึ้นทุกวันทุกวันค่ะสาธุ
ค่ะ
มีพี่จวงยกมือ
พี่จวงยกมือพี่จวงยกมือส่งการบ้านหรือเปล่าคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ